วันนี้นะครับเป็นการทำบุญบ้านนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับของบ้านพักพูลวิลล่านะครับ Triple P นะครับก็วันนี้บรรยากาศอบอุ่นนะครับราบรื่นนะครับขอให้นะครับขอให้เจ้าของบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่เย็นเป็นสุขกิจการก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับผมบริเวณที่พักกว้างขวางลานจอดรถสะดวกสบายนะครับทิวทัศน์วิวบรรยากาศดีมากนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ
เป็นการทำบุญที่ที่ perfect นะอืม การที่มีอยากจะมีบ้านหลังนึงอ่ะมันมันมันก็ไม่ยากสำหรับเรานะ ให้บ้านดูแลตัวเอง เราก็ดูแลตัวเองอืม ถ้ามีคนมาเช่าเยอะ เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรเพราะยังไงเราก็ต้องได้บ้านของเราอยู่แล้วมานี่ก็ขอให้มีความสุขทุกคนอืมที่มาทำบุญมาร่วมงานเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติอย่างสูง ก็ไม่มีอะไรมากถ้ามามาเสร็จแล้วก็คนที่มาก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยทุกๆคนนะครับ
เนื่องด้วยวันนี้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ขอให้บ้านหลังนี้ ขอให้บ้านหลังนี้มีแต่ความสุขความเจริญ ผู้ผู้ที่มาพักอาศัยมาอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็ขอให้มีความสุขกับทุกๆสิ่งในบ้านหลังนี้ สามารถใช้ได้ทุกพื้นที่ในบ้านหลังนี้รวมทั้งโครงการกว้างขวาง เราคือตื่นเช้ามาได้กับบรรยากาศ โดยที่เราไม่ต้องไปนอนที่ชายทะเลหรือชายหาด เราสามารถพักที่นี่แล้ว มันคือมันมันมันบอกถึงบรรยากาศที่เราได้ ความรู้สึกตื่นมาคือได้เลยค่ะสำหรับบ้าน Triple P นะคะ ก็ขอฝากให้ทุกคนได้มาลองชมบรรยากาศในบ้านหลังนี้ รวมทั้งจุดรวมโดยโครงการนี้ทุกอย่างโอเคดี ความสะดวกสบายครบครัน กว้างขวางเอ่อสะดวกสบายใกล้ๆสถานที่ต่างๆ รวมทั้งทำเลต่างๆ คือใกล้ทะเลแล้วก็ใกล้ร้านอาหารจุดเช็คอินต่างๆ เราไม่ต้องเดินทางไปไกล สามารถเดินทางไปใกล้ๆก็ไปได้ ที่พักมีทุกอย่างครบครันหมดในบ้านหลังนี้ ถ้ายังไงขอเชิญชวนนะคะ อยากพักอยากหาบรรยากาศชิลๆแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปที่ทะเล เชิญที่ Triple P ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ทุกท่านค่ะ ช่องทางที่ติดต่อก็คือ Facebook Triple P ค่ะ ไอ จี Triple P เบอร์ติดต่อสามารถติดต่อได้ ศูนย์ แปด เก้า หก หก เก้า หก ห้า หนึ่ง หก ค่ะ โทรได้ตลอดค่ะ รับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ